ตื่นได้แล้วปรสิตคุง
ทำไมเสียงนาฬิกาปลุกวันนี้แปลกๆแฮะเหมือนมีคนมาพูดข้างๆหัวเตียงเลย
ตื่นได้แล้วปรสิตคุง
ใครอีกวะเนี่ย สรุปว่านี่คือคล็อกแมนดิจิตอลพรรคพวกนายสินะคล็อกแมน
ใช่แล้วแหละปรสิตคุง
แล้วนั่นสรุปจะกี่โมงกันเนี่ยฮะตั้งเวลาสบายสิวาย
พอดีว่าคล็อกแมนดิจิตอลเขาเป็นคนที่ทำอะไรเร็วนะนาฬิกาก็เลยเร็วตามเขาไปด้วย
แล้วมาวันนี้มีธุระอะไรล่ะ
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกเราแค่มาบอกว่าเรากำลังจะกลับจักรวาลเราแล้วนะโดยเครื่องบินลำข้างหลังนายน่ะ
ฮะนี่มัน เท่สุดๆไปเลยไม่ใช่เหรอ
เท่ใช่ไหมล่ะ
แล้วสิคุณขอลองนั่งได้ไหมอ่ะ
โอ้ได้สิ
ว้าวไม่เคยรู้สึกเท่ขนาดนี้มาก่อนเลยแฮะ ว่าแต่ปุ่มชมพูนี่ปุ่มอะไรเหรอคล็อกแมน
ปุ่มนั้นไม่ได้นะปรสิตคุง
เรียบร้อย จ้า
นั่นคือปุ่มวาร์ปไปต่างโลกนะ แล้วทีนี้พวกเราจะกลับกันยังไงล่ะเนี่ย
จ้า จ้านี่เราว้ามาบนนอกโลกเลยนะ ตายแล้วว่ะแล้ววาร์ปกลับยังไงวะเนี่ย ปุ่มชมพูใช่ไหมนะ ทำไมไม่วาร์ปกลับเป็นเดิมล่ะวาร์ปกลับสิเจ้ายานงง
จำเป็นที่จะต้องใช้พลังงานก่อนที่จะทำการวาร์ปอีกรอบหนึ่งครับ
ประมาณกี่นาทีล่ะ
ประมาณ1 ชั่วโมงครับ
1 ชั่วโมงเลยล่ะ เบื่อตายเลยแต่แล้วสิคุณออกไปเดินเล่นหน่อยดีกว่า ว้า นี่มันดวงจันทร์เลยนี่นะ อ่ะ UFO นี่นะ ต้องมีมนุษย์ต่างดาวแน่ๆเลยถ้ามนุษย์ต่างดาวไม่ได้เห็นเราเข้า ถ้าจะต้องเอาเราไปทดลองแน่ๆเลย ทำยังไงดีล่ะ เราซ่อนกันเราต้องซ่อนกัน
อ้าย
เสียงคุ้นๆแฮะ
อุตส่าห์บินมาถึงดวงจันทร์แล้วใครมาโวยวายแถวนี้ฟะเนี่ย
จ้าเจ้าหัวยงนี่หว่า
เอ๊ะเสียงคุ้นๆแฮะ นี่มันปรสิตคุงนี่นา
ที่แท้เจ้าของUFOขึ้นมายังเราจะหัวยง
โธ
จ้าบินไป่ไหนแล้วนะ
จะกระโดดลงจากยานนะสิแต่ลืมไปว่าที่นี่ไม่มีแรงโน้มถ่วงจ้า
โชคดีนะเจ้าหัวยุง
ลอยไปถึงไหนวะเนี่ย
หาเมื่อไรจะ1 ชั่วโมงละเนี่ยนานจะมันเลย ไหนๆก็มาแล้วลองสำรวจดวงจันทร์ดูหน่อยดีกว่านะเล่นลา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  แต่เขาว่ากันว่าบนดวงจันทร์มันจะมีกระต่ายนี่นะ เอ๊ะที่นี่จะมีกระต่ายไหมนะ นั่นไงกระต่ายบนดวงจันทร์มีจริง คุณกระต่ายครับ สวัสดีครับคุณกระต่ายบนดวงจันทร์ขอโมจิให้พระราศีคุณกินสักอันสิ
Run.
ไม่เป็นกระต่ายที่คุยกันไว้นี่หว่าจ้า ขึ้นมากัน อีกกี่นาทีเนี่ย
อีก5 นาทีครับ
เร็วกว่านั้นไม่ได้แล้วก็ใจโลกที่มันตามเรามาแล้วเนี่ย
อาจจะทำให้เกิดข้อผิดพลาดได้ครับ
แต่มันมาเกาะกระจกแล้วเนี่ย ไม่สนละไฟ สำเร็จแล้วว่ากับโลกได้แล้วจะวาร์ปไหนก็วาร์ปได้นี่หนาไม่เห็นจะไม่ต้องชาร์จเต็มเลย เขายังชั่วหน่อยไหนที่สุดแล้วก็กลับไปได้สักทีหนึ่งแถมยังแวะไปที่ฐานทัพเลยด้วย ไปหา Cameraman ดีกว่า เย้ ไงฐานทัพ Camera ถึงมีพวก Skibidi Toilet ได้แล้วเนี่ย อ่ะเดี๋ยวนะ นี่มัน Cameraman spy ไม่ใช่เหรอ สวัสดี spy Cameraman
Spy Camera คืออะไรเหรอ
ก็หน่วยสอดแนม Skibidi Toilet ที่ปลอมตัวเป็นส้วมยังไงล่ะ
บลอเป็นส้วมอะไรกันเดิมที Cameraman ของเราก็มีพื้นฐานเป็นส้วมอยู่แล้ว
ฮะ
อีกอย่างหนึ่งเราไม่ได้ชื่อว่า Cameraman พวกเราชื่อว่า Camera Toilet
เย้
ว่าแต่นายเป็นใครเนี่ยทำไมถึงไม่มีส้วมล่ะ
เดี๋ยวนะนี่มันอะไรคุงเอง
จัดการมันเลย หายไปไหนแล้วน่าจะหัวกล้องนั่นอย่าให้เจอเชียวนะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นฟะเนี่ยกองทัพ Cameraman กลายเป็นฐานส้วมกันหมดแล้ว หรือว่าเราจะว่าไปอีกหนึ่งจักรวาลกันแน่นั่นเนี่ยอย่างนี้ต้องรีบไปเช็คให้ชัวร์
สวัสดีตอนเช้าพวก Skibidi Man ทั้งหลาย สวัสดีครับท่านจีแมน
ชัดๆเลย นี่มัน TV Man ชัดๆเลยแต่มีหัวเป็น Skibidi Toilet นี่มันกลับจะระบาดกันไปหมดเลยนี่ฝ่า
พร้อมหรือยังเหล่า Skibidi Man ที่จะไปถล่มเหล่า Camera Toilet ให้ราบครับ พร้อมแล้วครับถ้างั้นเราไปกันเลย
มาจนได้นะพวก Skibidi Man ครั้งนี้แหละพวกเรา Camera Toilet จะต้องยึดครองโลกใบนี้ไว้ให้ได้
น้อยน่าจะพวกกล้องส้วม
พวกเราไม่ยอมให้ทำได้หรอก ใช่แล้วพวกเราเหล่า Skibidi มันจะปกป้องโลกใบนี้เอาไว้เอง
ฟังแล้วขัดหูชะมัดเลยแฮะ
ออกมาเลย Titan Camera Toilet
Titan Camera Toilet อย่าบอกนะว่า ยายนั่นมัน Titan Camera มีส้วมนี่หว่าจ้า
และต่อด้วย Toilet Speaker Titan
น่าจะ Titan Speakerman ก็ไปกับเขาด้วย
เฮ้ยส่วนข้าคือไททันจีแมนยังไงล่ะ
ไอ้นี่แหละที่ขัดหูที่สุดเลย
มาลุยกันเลยดีกว่า
เอ๊ะ มาเป็นส้วมแล้วก็เท่ดีเหมือนกันนั่นเนี่ย
จะน้อยแน่มีกองปรสิตอยู่ตรงนั้นอยู่ตัวหนึ่ง
เอ๊ะ เอ๊ะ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 จ้า
โอ้โหเจ้าหนูน้อยแกมันไม่ใช่พวกส้วมนี่นะถ้าไม่มีส้วมก็แปลว่าเป็นพรรคพวกเราสินะ
ยังวะ
เจ้าพวก Camera Toilet คิดจะครองโลกใบนี้หรือยังไง
หุบปากเลยเจ้าจีแมนโลกใบนี้จะต้องเต็มไปด้วยส้วมชักโครก
ใช่ใช่ใช่ <laughs> เอามาพร้อมกันทั้งสองคนเลยก็ได้โอ้ยปากเบี้ยวโอ้ยตาเบี้ยวต่างหาก <laughs>
หนีดีกว่า นี่มันจักรวาลแห่งการกลับตาลปัตรนี่นะ อยากกลับบ้านนะ เอ๊ะนี่มันจะหัวยุงนี่นะ ไม่น่าจะพอช่วยอะไรเราก็ได้ โอ้ยหัวทิ่มมาเลย จิ้มจิ้มจิ้ม
คนไม่ใช่ขี้ปรสิต
นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
นี่นายไม่รู้อะไรเลยอย่างนั้นเหรอ
ไม่อะ
ที่นี่คือโลกแห่งการกลับตาลปัตรโลกที่พวกคาเมล่ามีโถส้วมและพวกสกีบีดีมีขา
พูดเป็นเล่น <laughs> เจอตัวแล้วพรรคพวกของเราจีแมนทั้งขาทั้งแขน ครบเลย ดูยังไงก็พวก Skibidi Man ชัดๆ
และจีแมนมีแขนมีขาไปไหนแล้วล่ะ
ถ้าพูดถึงเจ้านั่นนั่นแหละ สลบอยู่ตรงนั้นแล้วแหละ
มาแต่จักรวาลนี่เราก็แพ้มันแล้วเนี่ย
ตายซะเถอะเจ้าพวกไม่มีส้วม
Run.
เจ้
นั่นมัน ยานที่เราขับมานี่นา ตำรวจจะพอเลย
ผมจะปูอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ยานไหนเนี่ย ไปเลย
กลับไม่ได้แล้ว
เฮ้ย นี่เรากลับมาแล้วเหรอปรสิตคุง
รีบๆบอกไปสักทีจะหัวยุงเงินอัดไว้
เจ้าเฮ้ยนี่มันยาเรานี่หว่ากลับมาแล้วเหรอ
จ้าเวลาจะกลับมาแล้วนั่นเนี่ย
เป็นยังไงบ้างล่ะปรสิตไปไหนมาล่ะ
ไปเจอโลกกับตาลปัตรมาน่ะสิ
อ่ะจริงดิโลกนั้นผมยังไม่เคยไปเลยนะ เอาเป็นว่าอย่างน้อยผมก็ได้กลับจักรวาลผมแล้วแหละขอบคุณมากนะปรสิตคุงที่เอายานมาคืนให้
โอเคของแมนไว้เจอกันนะ
เอาล่ะทำการวาร์ปได้
พลังงานหมดไม่สามารถทำการวาร์ปได้ครับ
เจ้าเฮ้ยหมดเกลี้ยงเลยเหรอแล้วชาร์จเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ต้องใช้เวลาอย่างน้อย2ครับ
ก็ยังชั่วแค่2 ชั่วโมงผมรอได้แน่
2 เดือนครับ
จะไม่ได้กลับจักรวาลถึง2 เดือนเลยเหรอ
เอาแน่อยู่กับปรสิตคุง2 เดือนก่อนค่อยกลับก็ได้นะ ไหนใครอยากกินเฟรนช์ฟรายตามปรสิตมาได้เลยเพราะปรสิตคงเปิดร้านเฟรนช์ฟรายเป็นของตัวเองแล้วนะรู้ยัง
จริงดิ
ร้านอยู่ที่โลตัสเลียบด่วนรามอินทราชื่อร้านที่ HeadBusy เลย กับเฟรนช์ฟรายขยะสุดแสนอร่อยไม่ว่าจะเป็นรสนมนิสาหร่ายผงชีสผงวิงแซบผงปลาปิก้าแต่พูดแล้วน้ำลายไหลเลย เปิดแล้ววันนี้ที่ฟู้ดคอร์ทเลียบด่วนรามอินทราอย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะ